ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สาม มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงนาโปลีอาจจะมีดีลผีแลกกับฮอยรุนและก็โอซิเมนที่จริงก็เป็นได้ เมื่อนาโปลีตกเป็นข่าวว่ากำลังพิจารณาข้อตกลงที่เป็นไปได้กับทางด้านของฝั่งแมนยู โดยที่ราสมุสฮอยรุนนะฮะจะเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงในการแลกตัวกับวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียโดยแมนยูเองว่าเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่สนใจโอซิเมน ซึ่งปัจจุบันก็ถูกตัวไปเล่นกับทางด้านของกาลาตาสรายในตุรกี โดยนาโปลีเองเคยมองไปยังการขายโอซิเมนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ว่าการเจรจากับที่ล้มเหลวในช่วงวันสุดท้ายของเส้นตายส่งผลให้โอซิเมนนั้นเซ็นสัญญาฉบับใหม่และก็ย้ายไปกาลาตาสรายแบบยืมตัวแทนในครั้งนี้ โดยปัจจุบันโอซิเมนมีสัญญากับนาโปลีถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก แต่สโมสรก็ยังคงมีทางเลือกที่จะต่อสัญญากับเขาเพิ่มเติมอีกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พวกเขายังคงไม่สามารถจะขายนักเตะออกไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตามการรายงานข่าวจากกันโชแมคคาสโตเปิดเผยบอกว่าแมนยูเองนั้นเตรียมที่จะเสนอฮอยบรุนเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอบวกกับทางด้านของฝั่งเงินสดนะฮะสำหรับในการคว้าตัวโอซิเมนเนื่องจากว่าคาดการณ์กันว่ากองหน้าเดนมาร์กนั้นจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของบริเวณอาโมริมในช่วงสัปดาห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าผีแดงเซ็นสัญญากับกองหน้าใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้นาโปลียังคงให้ความสนใจในตัวของโจชัวเซอร์ซีอดีตกองหน้าของโบโลญญาแต่ว่าแมนยูเองนั้นมีแนวโน้มที่จะแยกทางกับฮอยรุนในครั้งนี้ซะมากกว่าเนื่องจากว่ากองหน้าชาวดัชยังคงสามารถเล่นได้หลากหลายในแนวรุกโดยการรายงานข่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาระบุนะว่านาโปลีกำลังติดตามด้านของสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็ยังคงกล่าวอีกนะว่านาโปลีเองนั้นจำเป็นจะต้องเซ็นสัญญาสักหนึ่งหรือว่าสองผู้เล่นหากว่าต้องการแนวโน้มให้กับอันโตนิโอคอนเต้อยู่ต่อหลังจากที่ซัมเมอร์นี้โดยนอกจากนี้แล้วการโชแมคคาโต้ยังรายงานข่าวนะว่านาโปลีกำลังเจรจากับทางด้านของเบรลในการที่จะคว้าตัวเรออนเชโกวาปีกชาวโคโซโวซึ่งเคยมีข่าวกับทางด้านของจูเวนตุสในครั้งนี้เพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงอาโมริมกล้าคุยโวแชมป์ลีกคือเป้าหมายของแข้งผีนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งบริเวณอาโมริมนะฮะกุนซือของฝั่งแมนยูเองนั้นออกมายืนยันแล้วว่าเป้าหมายของทีมก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้ไม่รู้นะว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนหลังกระเด็นตกรอบ ห้า เอฟ เอ คัพหลังแพ้ฟูแล่มในช่วงดวลจุดโทษโดยผีแดงก็เสมอกับทางด้านของฟูแล่มไป หนึ่งต่อหนึ่ง ที่โอลด์แทฟฟอร์ดในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก่อนที่จะทางด้านของแพ้ในช่วงโดนจุดโทษนะฮะ สามต่อสี่ โดยกันนี้เราทำประตูได้ในครึ่งหลังหลังจากที่เสียประตูในช่วงที่เกือบจะพักครึ่งนะฮะมันยากกว่าสำหรับเราที่จะเดินหน้า และก็ไล่บีบสูงนิดหน่อยแต่เรานั้นจัดการมันและก็ทำประตูได้ผมคิดว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่ดีที่สุดในเกมเกมนี้ที่สุดแล้วการยิงจุดโทษก็สามารถจะเป็นไปได้ทั้งสองทางและวันนี้ไม่ใช่ทางของเราสิ่งสำคัญที่ต้องพูดก็คือการเปลี่ยนตัวผู้เล่นทำให้เรานั้นมีโอกาสชนะในเกมเกมนี้ ผมคิดว่าเราดีกว่าในบอลแรกและก็บอลสองนะ ผมเนี่ยคิดว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณภาพของนักเตะบรูโน่ คาราเซมิโร่และก็จอช เซอร์ซีดูปรับปรุงขึ้นมามากเลยโดยพูดถึงการโดนจุดโทษเองผมก็พยายามทำให้นักเตะนั้นผ่อนคลายและพวกเขาเองก็รู้ดีนะว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคแต่คุณต้องผอมผ่อนคลายและก็มั่นใจในครั้งนี้โดยเป้าหมายก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกผมเองก็รู้ดีว่าเราแพ้แต่เป้าหมายคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งผมไม่รู้นะว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนเรามีเป้าหมายและก็เดินหน้าต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นแต่คุณต้องเริ่มเข้าใจนะว่านักเตะดีขึ้นและเราเข้าใจลีกเราจะได้เห็นอนาคตอันใกล้นี้มันสำคัญมากแต่ว่าเราต้องฟื้นฟูนักเตะพวกเขาเหนื่อยล้ามากและเรานั้นมีเวลาไปแค่สามวันจากนั้นเกมโอลด์แทฟฟอร์ดก็จะพบกับด้านของอาร์เซนอลในครั้งนี้ต่อเพิ่มเติมทันทีนะอ่านะผมเป็นว่างานนี้อาโมริมก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหยุดลุยกันต่อ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูพบฟูแล่มห้าข้อผีโดนเจ้าสัวน้อย ถอนแค้นสะสมเฟอร์นันเดสแบกแชมป์จนหลังแอ่นในครั้งนี้ โดยกันนี้แมนยูแชมป์ เอฟ เอ คัพหมดโอกาสป้องกันโทรฟี่ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเปิดบ้านพ่ายต่อทางฟูแล่มด้วยการโดนลูกโทษไปสาม อ่า สี่ต่อสามหลังจากทั้งสองทีมเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีจากการฟาดแข้งรอบห้าที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่สองมีนาคมซึ่งเท่ากับว่าทีมของโรเบนอาโมริมนั้นเหลือโอกาสในการลุ้นถ้วยยูโรปาลีกใบเดียวเท่านั้นในช่วงซีซั่นนี้ เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันนะฮะ การนาโชไม่เต็มร้อยนั่งสำรองนะโดยอาโมริมเองกุนซือของแมนยูเองนั้นนะฮะจับอาริอาโดกาดาโชนั่งเป็นตัวสำรองหลังจากที่เขาเปิดเผยบอกว่าปีกทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้มีอาการบาดเจ็บจากลีกน้อยจากเกมนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเฝ้าบ้านชนะอีสวิชทาวน์ไปสามต่อสองเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาและนอกจากดาวเตะละตินที่เสียตำแหน่งให้กับหน้าของคริสเตียนอีริกเซนแล้วนุสแซมาซาราวีกลับมารับบทตัวจริงตามคาดเนื่องจากว่าแพทริกเดอร์กูติดโทษแบนรวมแล้วเจ้าบ้านโรเตชั่นทีมเพียงแค่สองตำแหน่งในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นอย่างไรก็ตามที่น่าเป็นห่วงก็คือสภาพของซุ้มม้านั่งสำรองข้างสนามผีแดงในเกมเกมนี้เนื่องจากว่าทีมประสบกับปัญหาขาดนักเตะที่เดี้ยงกันพระนาวรวมไปถึงผู้รักษาประตูตัวสำรองทั้งอัชไตบายินเดียและก็ชอมฮีตัน ต่อมาข้อที่สองเจ้าสัวปรับทัพสามตำแหน่งนะ โดยมาโกซิวาผู้จัดการทีมฟูแล่มเองก็ rotation ทีมตัวจริงรวมแล้วสามรายจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปชนะวูฟสองต่อหนึ่งนายใหญ่ชาวเมืองฝอยทองเลือกส่งฮาวิน บรัสซี่ แอนโทนี โรเบสัน อเล็กซ์ อีโวบี ออกสตาร์ทแทนที่เคอร์เก้ คูเอนกา เอซ่า ดิยอฟ และก็ไบรอัน เซสเซยงขณะเดียวกันทีมเยือนก็ได้ตัวเอมิล สมิธโร อดีตกองกลางอาร์เซนอลหายเจ็บกลับมานั่งข้างสนามได้ ต่อมาข้อที่สาม บาสตี้ประเดิมสนามอย่างรู้โดยกันนี้หลังเอาชนะอีสวิททาวไปได้สามต่อสองก็ดังที่เล่นกันเพียงแค่สิบคนนะฮะตลอดครึ่งหลังส่งผลให้แมนยูเองนั้นมีความมั่นใจและก็กระตือรือร้นในครั้งนี้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนจากการออกสตาร์ทได้อย่างน่าพอใจในเกมต้อนรับฟูแล่มแม้ว่ารูปเกมของทีมเจ้าบ้านจากการกระตือรือร้นกระเตื้องขึ้นว่าและหลายนัดที่ผ่านมาแต่ปัญหาของทีมยังคงอยู่ที่การพังประตูคู่แข่งรวมทั้งเกมรับที่ยังคงมีช่องโหว่เหมือนเคยอย่างที่ก่อนหน้านี้การเสียประตูให้กับเจ้าสัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ออกลูกกักนะฮะกับองเดรโอนาน่าในจังหวะที่ผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนตั้งท่าออกมาตัดลูกโด่งจนวิดนะฮะเป็นความผิดพลาดเหมือนนัดก่อนที่เสียประตูให้ม้าขาวเนื่องจากโอนาน่ากับเดอกูนั้นไม่ได้สื่อสารกันดีพอจนที่สุดแล้วผีแดงก็เสียประตูสำคัญจนได้ก็ดังที่เกมในครึ่งแรกนั้นกำลังจะจบลงแล้วโดยบัสซี่โขกตุงตาข่ายให้กับทางทีมเยือนออกนำหนึ่งต่อศูนย์แถมมันน่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งที่กองหลังทีมชาติไนจีเรียได้เล่นในเกม เอฟ เอ คัพเป็นนัดแรกซะด้วยแม้จะย้ายมาจากด้านของอาแจ็คตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อนแล้วก็ตามทีด้วยปัญหาของเกมรับที่ละหลวมแมนยูก็หนีไม่พ้นต้องเสียประตูให้คู่แข่งเป็นเกมที่หกติดต่อกันแล้วโดยจำนวนนี้พวกเขาพลิกกลับมาแซงชนะได้สองเกมและก็แพ้สองเกมแล้ว ต่อมาข้อที่สี่ เฟอร์นันเดส เดอะแบกหนึ่งเดียวนะเมื่องานนี้ในยามที่หน้าสิวหน้าขวานบรูโน่ เฟอร์นันเดสยังคงเป็นที่พึ่งของแมนยูได้เสมอนะฮะและแม้ว่ากองกลางทีมชาติโปรตุเกสจะโดนกูรูอดีตนักเตะบางรายโจมตีเรื่องของคุณสมบัติผู้นำรวมทั้งอาการขี้วีนก็ตามทีอย่างที่ได้เห็นกันว่าเกมในครึ่งหลังเนี่ยผีแดงไม่มีท่าทีนะว่าจะตามตีเสมอเจ้าสัวน้อยในครั้งนี้ได้เลยแต่จับพลัดจับผลูเฟอร์นันเดสก็โชว์ความเด็ดขาดในการสอยตาข่ายให้เห็นอีกครั้งเรียกเสียงเฮจากสาวกเรดอาร์มี่ได้สำเร็จจากการเข็นตามตีเสมอได้เป็นหนึ่งจนหนึ่งจนได้นับเฉพาะในรายการนี้ของซีซั่นนี้ดาวเตะเลือดฝอยทองครัมเป้าเป็นเม็ดที่สองของเขาโดยในเกม เอฟ เอ คัพ ห้านัดหลังเฟอร์นันเดสมีส่วนกับประตูหกประตูยิงไปสามแล้วก็แอสซิสต์ไปสามเท่านั้นยังไม่พอเฟอร์นันเดสเองนั้นยังแสดงบทบาทกัปตันด้วยการยิงลูกโทษเป็นคนแรกอีกด้วยซึ่งงานนี้เขาก็ทำได้ไม่พลาดนะฮะเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจให้กับทางทีมที่เรียกว่าทำได้เป็นอย่างดีแม้สุดท้ายแล้วแบรนด์เบรโนจะโชว์ฟอร์มเซฟสองลูกโทษให้กับเจ้าสัวน้อย ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมก็ตามทีนะ นี่ก็เป็นประเด็นร้อนหลังเกมนะฮะของทางฝั่งแมนยูนัดเมื่อวานนี้ที่ทำยังไงยังไงนะผมก็ถือว่าแพ้จุดโทษไปซะอย่างนั้น และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ